ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกคนด้วยนะครับ ผมขอยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมั่นคง Gadget Review ในวันนี้ร้านของเราได้มีลำโพงเจ๋งๆที่อยากจะแนะนำให้รู้จักกันครับ ความเจ๋งของมันเนี่ยก็คือมันสามารถถอดออก สอง ตัวได้ และสามารถทำให้เสียงเนี่ยเป็นแบบ Stereo ได้ด้วยครับ วันนี้ทางร้านมั่นคง Gadget ขอนำเสนอทุกท่านลำโพง JVC SP-SD หนึ่ง บี ที ครับ เจ้าตัวลำโพงตัวนี้จะดีไซน์คล้ายๆกระติกน้ำครับ สามารถพกพาได้อย่างสะดวก จับอย่างกระชับมือได้อย่างง่ายๆเลยครับ ลำโพงตัวนี้จะถูกห่อหุ้มด้วยผ้าอย่างดี และยังมีซิลิโคนแถมมาให้ด้วยครับ แต่ถ้าหากว่าเราต้องการจะแยกตัวลำโพงออก เราจำเป็นที่จะต้องถอดซิลิโคนออกก่อนครับ และในการดีไซน์ของตัวลำโพงจะมีปุ่มเปิดปิดเครื่องอยู่ตรงด้านหลัง และในการดึงซิลิโคนออกมาจะเป็นพอร์ตสำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ และยังสามารถเพิ่มลดเสียงได้จากปุ่มทางด้านหน้าครับลำโพงตัวนี้สามารถแยกใช้งานอย่างละตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าทั้งสองตัวเนี่ยมีปุ่มเหมือนกันหมดเลยครับ ซึ่งลำโพงจะมีน้ำหนักอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กรัมครับ อุปกรณ์ภายในกล่องของตัวลำโพง JVC ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวลำโพงสาย Micro ยู เอส บี และคู่มือการใช้งานครับ ตัว Micro ยู เอส บี ที่เขาแถมมาให้ในกล่องจะเป็น Micro ยู เอส บี แบบที่มี สอง หัวชาร์จในตัวพอร์ต ยู เอส บี หนึ่ง พอร์ตเท่านั้นครับ ลำโพงตัวนี้จะมีขนาดความกว้างอยู่ที่ แปดสิบสี่ มิลลิเมตร และมีความลึกอยู่ที่ แปดสิบสี่ มิลลิเมตร เช่นเดียวกันครับ และมีความสูงอยู่ที่ สองร้อยสิบ มิลลิเมตร ตัว driver ของตัวลำโพงจะมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบแปด มิลลิเมตรครับ ทั้งหมด สอง ตัว เป็นแบบ Stereo กำลังขับจะอยู่ที่ข้างละ สิบ วัตต์ เมื่อเรานำมารวมกันจะเป็น ยี่สิบ วัตต์ครับ และลำโพงยังสามารถกันน้ำระดับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด ได้อีกด้วยครับ ในการเชื่อมต่อลำโพงตัวนี้จะมาพร้อมกับบลูทูธเวอร์ชัน สี่จุดสอง และยังมาพร้อมกับแบตเตอรี่ที่สามารถใช้งานได้นานถึง แปด ชั่วโมง ตัวลำโพงจะใช้เวลาในการชาร์จแบตเตอรี่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง โดยใช้สายชาร์จแบบ Micro ยู เอส บี ครับ ในการ pairing ตัวลำโพงเราสามารถทำได้โดยการเปิดสวิตช์ตัวลำโพงจากด้านหลัง และปุ่มเพิ่มเสียงและลดเสียงสามารถสั่งการสำหรับตัวลำโพงทั้งสองตัวพร้อมกันได้ครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับผม เดี๋ยวเราไป test เสียงของเจ้าตัวลำโพง JVC Speaker กันเลยดีกว่าครับ
Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. The vision softly creeping left its seeds while I was sleeping, and the vision that was planted in my brain.
จุดเด่นของลำโพงรุ่นนี้นะครับผมอยู่ที่เสียงร้องที่ให้คำร้องที่ชัดถ้อยชัดคำเนื้อเสียงของนักร้องที่มีรายละเอียดที่ดีลอยออกมาด้านหน้าให้ฟังได้อย่างชัดเจนครับผมทางด้านเสียงต่ำนั้นจะให้เบสที่มีขนาดปานกลางมวลเสียงเนี่ยทำอิ่มและแน่นกำลังดีโดยให้แรงปะทะที่ชัดและเก็บคืนตัวกลับได้ไวทำให้ตัวเบสนั้นตอบสนองได้ดีทั้งเพลงช้าและเพลงเร็วครับส่วนเสียงย่านแหลมนั้นจะมีความชัดเจนมีความใสให้เสียงที่มีประกายและปราศจากอาการฟุ้งของย่านเสียงสูงเลยครับนอกจากนี้หากแยกลำโพงออกมาวางในรูปแบบของ Stereo นั้นจะทำให้เวทีเสียงกว้างขวางระบุทิศทางของเครื่องดนตรีได้อย่างแม่นยำเสียงนักร้องหลุดออกมาจากเครื่องดนตรีโดยรอบเนี่ยทำให้มีมิติของเสียงที่น่าฟังยิ่งขึ้นครับและช่วยเพิ่มอรรถรสในการฟังเพลงหรือดูซีรีส์กับแท็บเล็ตได้เป็นอย่างดีมากๆครับซึ่งราคาของลำโพง JVC SP-SD1BT ครับผมจะอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งท่านผู้ชมก็สามารถสั่งซื้อได้ทาง Shopee หรือทางเว็บไซต์มั่นคงแกดเจ็ตนะครับผมหรือจะมาลองสินค้าได้ที่ร้านมั่นคงแกดเจ็ตทุกสาขาตามที่อยู่ด้านล่างนี้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณที่ดูรีวิวของร้านเราด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงครับสวัสดีครับ